สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถแรงหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis S Sport นะครับ เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด ช่วงล่างทำแบบรถสนามแข่งนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยทำอึดถึกกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ รับรองว่าถ้าใครหาอยู่ตัวเนี้ยออกมาเกือบล้านครับ เก้าแสนห้าหมื่น ครับ ตัวนี้ขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ต้องเรียกว่าสวยและสมบูรณ์มากๆ แรงครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถสวยๆ แรงๆ ออกแนวซิ่งๆ คันนี้แหละครับ ถือว่าสมบูรณ์และสวยงามมากครับ พวงมาลัย Paddle Shift นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงเป็น Multifunction มีจอ แล้วก็มีตัววัดรอบมาพร้อมเลยนะครับ ตัวนี้รับรองว่าใครสนใจหาไว้ใช้งานสวยแน่ ต้องไปดูตัวจริงนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อแบบพิเศษอะสำหรับแนวซิ่งๆ ออกแนวสปอร์ตเนี่ย ต้องไปหาข้อมูลนะครับ ตามชื่อเลย คลิกหาข้อมูลตามชื่อที่ผมให้นะครับ รับรองถ้าใครหานะครับ ตัวนี้เบามากเลยนะ ราคาที่เปิดมาลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สวยมาก ดำดุแบบนี้ดูหล่อมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะดำด้ายแดงนะครับ ต้องออกแบบมาให้พร้อมแล้วครับ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ จ่ายเงินอย่างเดียวครับ สำหรับใครเครดิตดีนะครับ เน้นว่าเครดิตดีไปทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รอขับรถเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับ เต็มซุ้มแบบนี้สวยๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ การันตีไม่เคยพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ถ้าตรวจเจอให้รถไปใช้ฟรีเลยครับ เอาเงินคืน เอารถไปใช้ด้วยครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจเน้นให้โทรสอบถามหรือไปทดลองขับได้เลยนะครับ แจ้งมาได้เลย ตัวพิเศษนะครับ ไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ใครอยากเข้าไปศึกษาลองศึกษาได้เลยนะครับ ตรงคอมเมนต์นะครับ หรือไม่ก็ในส่วนของอ่าใน YouTube นะครับ มีคนรีวิว แล้วก็มีเยอะเลยครับ ตัวนี้หาไว้ใช้งาน ไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่งนะครับ มาซื้อตัวนี้ครับ คุ้มแน่นอนนะครับ อนาคตราคาก็ไม่ตกครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เน้นหารถสวยๆ สปอร์ต ซิ่งๆ ไว้ใช้งาน ตัวนี้ครับ คุ้มแน่ เอาไปใช้งานกันเลยครับ อีก สองสาม ปีขายก็ยังได้ราคาครับ ไม่ตกยุคแน่นอนตัวนี้ ชมดูนะครับ ถ้าชอบสนใจติดต่อนะครับ ขอบคุณครับผม